เมื่อกี้เนี่ยเป็นเรื่องของแรงงานไทยที่ไปทำงานต่างประเทศแล้วอันนี้เป็นเรื่องของแรงงานในประเทศไทยเราบ้าง
อา ครับผม
ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นข่าวดีนะครับเพราะว่า
ยังไงเอ่ย
ตอนนี้เนี่ยเริ่มแล้ว
อือฮึ
ค่าจ้างขั้นต่ำ 400 บาทใน
อ๋
10 พื้นที่นำร่อง
อ ที่จะเป็นธุรกิจโรงแรมนำร่องไปก่อนใช่ไหมอ้าวมาเลยครับคือใช้ได้แล้วใช่ไหม
ใช่แล้วใช่แล้วครับ ใช่แล้วครับ
<chuckles> โอเค
ตอนนี้เริ่มมีผลแล้วใน 10 พื้นที่นำร่องนะครับโดยท่านคารมพลพรกลางนะครับรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับก็ได้เปิดเผยตามมติของคณะกรรมการค่าจ้างครับก็ได้กำหนดให้ลูกจ้างที่ทำงานในประเภทกิจการโรงแรมที่ได้รับมาตรฐานท่องเที่ยว
อืม ครับ
ที่พักเพื่อการท่องเที่ยวนะครับที่มีลูกจ้างตั้งแต่
ครับ
50 คนขึ้นไป จะได้รับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำเป็นวันละ 400 บาทนะครับใน 10 จังหวัด 10 จังหวัดนี้เนี่ยมีที่ไหนบ้างเดี๋ยวผมไล่ให้ฟังนะครับพื้นที่แรกก็คือกรุงเทพมหานครเฉพาะที่เขตปทุมวันและเขตวัฒนาเท่านั้นครับส่วนที่จังหวัดกระบี่เนี่ยก็เฉพาะเขตอบต.อ่าวนางส่วนที่ชลบุรีภาคตะวันออกบ้านเรานะก็เฉพาะที่เขตเมืองพัทยาครับ
อืม ครับ อ๋อ ครับ อื ม อืม อ๋อ
ที่จังหวัดเชียงใหม่ครับก็เฉพาะเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ที่ประจวบคีรีขันธ์เฉพาะเขตเทศบาลหัวหินครับ
ครับ อืม
ส่วนที่จังหวัดพังงาเองนะครับก็เฉพาะ เขตเทศบาลตำบลคึกคัก
อืม
ชอบชื่อเทศบาลตำบลนี้จังเลย
คักนะไปแล้วก็ไปไหนไปตำบลคึกคัก
สนุกสนาน
<chuckles> ครับ
<laughs> ครับแต่ที่จังหวัดภูเก็ตเนี่ย
นะฮะ
จะพิเศษหน่อย
ยังไงฮะ
ให้สิทธิ์ทั้งจังหวัดเลย
โอ้โฮสนานเลยทีนี้นะครับ <chuckles> ครับ
<laughs> ยินดีด้วยนะครับส่วนที่จังหวัดระยองครับก็เฉพาะที่เขตตำบลเพ ที่จังหวัดสงขลาเองนะครับก็เฉพาะที่เขตเทศบาลนครหาดใหญ่ส่วนที่สุดท้ายนะครับก็คือที่สุราษฎร์ธานีครับเฉพาะที่เขตเทศบาลนครเกาะสมุยนั่นเอง
อืม อืม อืมอย่างระยองนี่ที่เพน่าจะรวมเกาะเสม็ดด้วยนะเพราะอยู่ในเขตตำบลเพ
ใช่ถ้าอยู่ในพื้นที่นั้นก็คือได้รับหมดเลย
อาครับ ได้หมดเลยอืม
ครับ ท่านคารมนะครับก็ได้กล่าวต่ออีกครับว่าตั้งแต่เมื่อวันที่ 13 เมษายน 67 เป็นต้นไปนะครับนายจ้างเนี่ยก็จะต้องจ่ายค่าจ้างขั้นต่ำให้กับลูกจ้างนะครับที่มีการปรับแล้วก็คือ
อืม
400 บาทนั่นเองซึ่งถ้าหากว่านายจ้างเนี่ยไม่ขึ้นค่าแรงขั้นต่ำให้นะครับก็จะมีความผิดตามพรบคุ้มครองแรงงานของปี
อืม ครับ
2541 ด้วย
อ
ซึ่งลูกืจ้างนะครับก็สามารถที่จะร้องเรียนไปได้ที่กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกระทรวงแรงงานได้นั่นเอง
ม ครับ อืม
ครับแล้วก็ท่านคารมเนี่ยก็ยังกล่าวต่ออีกนะครับว่าทางคณะกรรมการค่าจ้างครับก็ได้กำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำประเภทกิจการโรงแรมโดยพิจารณาบนพื้นฐานของความเสมอภาคครับแล้วก็มีการรับฟังความคิดเห็นของทุกฝ่ายด้วยไม่ว่าจะเป็นนายจ้างหรือว่าลูกจ้างเองนะครับเพื่อที่จะให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยสามารถที่จะประกอบธุรกิจและดำรงชีวิตได้อย่างเป็นสุขครับซึ่งทางคณะกรรมการเองนะครับก็ได้มีการติดตามผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นจากการปรับค่าจ้างขั้นต่ำนี้นะครับเพื่อนำไปสู่การพิจารณาและกำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำของคณะกรรมการค่าจ้างด้วยความรอบคอบต่อไปครับ
อืม ครับ อืมก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีเพราะว่าเขามีการพูดคุยกันมาก่อนแล้วนี่เนาะก็ไม่ใช่ว่าแบบรัฐบาลประกาศปุ๊บอย่างนั้นปั๊บเลยมันไม่ใช่คือมีการคุยมาก่อนหารือกันมาก่อนก็ถือว่ามีความเหมาะสม
ครับ
แต่ละพื้นที่
ครับ
นะครับผม
ซึ่งใน 10 พื้นที่เนี้ยก็เฮกันไปแล้วแหละส่วนในพื้นที่อื่นๆก็ใจเย็นๆนิดนึง
เดี๋ยวมีมา
ใช่
เดี๋ยวมีมาเป็นระลอกเป็นชุดๆไป
<laughs> ครับ
นะครับผม